สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อสินีนาท บูรณถาวรสม ชื่อเล่นชื่อหยินค่ะ ปัจจุบันข้าพเจ้าก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Elite System เป็น ไอ ที Support แล้วก็ดูแลเว็บไซต์อยู่นะคะ วันนี้อยากจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องการที่พระเจ้าดูแลชีวิตของเราแล้วก็ดูแลสุขภาพของเรา แม้บางทีเราอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่น แต่พระเจ้าก็ดูแลชีวิตของเราอย่างดี แล้วก็ให้เรานั้นสามารถที่จะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า มีโอกาสในการที่จะ ดูแลคนได้มากขึ้น ก็พระเจ้าทรงโปรดดูแลชีวิตของเราเสมอค่ะ ข้าพเจ้าเป็นโรค หัวใจพิการแต่กำเนิด หรือว่าโรคหัวใจตั้งแต่เกิดเนี่ยแหละค่ะ จะมีอาการ ชักแล้วก็หมดสติเป็นลมไปบ่อยมาก ก็คือทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะเป็นลมได้ ซึ่งคุณหมอก็เลย ให้ผ่าตัดตอนห้าขวบนะคะ ซึ่งเป็น ช่วงเด็กแล้วก็พอหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วนี้ อาการก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังทำต่างกิจกรรมต่างๆไม่ได้เหมือนเพื่อน แล้วก็จนกระทั่ง คุณหมอก็เห็นว่าอาการดีขึ้นก็เลยนัด ติดตามอาการปีละครั้งนะคะ จนเรียนถึงประมาณมหาลัยปีสามนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ ประมาณปีคริสตศักราช สองพันแปด นะคะ ก็เริ่มมีอาการหัวใจกำเริบอะค่ะ มันก็เลยมีอาการ ใจสั่นนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะมี การหมดสติเป็นลมไปด้วยนะคะ ก็ทำให้คุณหมอก็เลยบอกว่าเราจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ตอนนั้นก็ ก็กังวลในบางสิ่งอย่างที่เราเอ้ยเราจะต้องผ่าตัดใหญ่นะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราพึ่งพาพระเจ้าค่ะ พึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าอยู่กับเรา เพราะว่าตอนนั้นก็คือ มีพี่น้องมีหลายๆท่านก็อธิษฐานเผื่อเราด้วย แล้วก็เราเองก็พึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือเราทั้งในเรื่องของการผ่าตัด ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ก็ค่อนข้างเยอะ ช่วงผ่าตัดมันก็มีวิกฤตเกิดขึ้น คุณหมอ ผ่าตัดกำลังผ่าตัดอยู่ แล้วก็เกิด หัวใจเต้นไม่ปกตินะคะ คุณหมอก็เลยจะต้อง ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าไปอย่างกระทันหัน เพราะว่าแผนผ่าตัดตอนแรกคือแค่เปลี่ยนลิ้นหัวใจเท่านั้นนะคะ ปรากฏว่า หลังผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ คุณหมอก็ออกมาบอกคุณแม่ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ถ้าไม่ฟื้นก็คือไม่รอดนะ ก็ต้องลองดูว่าคืนนี้จะจะรอดหรือเปล่า จะฟื้นหรือเปล่านะคะ วันรุ่งขึ้นคุณหมอก็มาดูก็บอกว่าเออดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ ก็คือเห็นอาการที่มันจะดีดีขึ้นนะคะจากที่ผ่าตัดซึ่งตอนในห้องผ่าตัดคุณแม่ก็เล่าว่าน่าจะแบบมีมีอาการวิกฤตค่อนข้างเยอะแล้วก็เสี่ยงมากๆเป็นพระคุณของพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงเรียกชีวิตของข้าพเจ้ากลับมาเพื่อที่จะมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะมีโอกาสได้เดินติดตามพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งลักษณะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แต่พระเจ้าก็ยังดูแลชีวิตของเราแม้ร่างกายอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าอาจจะต้องมีการกินยาไปตลอดชีวิตหรือว่าจะต้องแบบว่ามีการผ่าตัดเปลี่ยนเครื่องกระตุ้นหัวใจอีกนะคะแต่ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของข้าพเจ้าเสมอแล้วก็เห็นการที่พระเจ้านั้นทรงเสริมกำลังเสมอเพราะว่าการรับใช้พระเจ้าหลายครั้งเราก็ต้องมีการเหยียดออกเราก็ต้องมีการ เดินทางเราก็ต้องมีการรับใช้โดยการสอนลูกแกะ มักที่พระเจ้าส่งให้เราดูแลหลายครั้งเราก็ต้องมีอาการเหนื่อยบ้างมีการเหยียดออกบ้างแต่สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าก็เป็นกำลังให้กับข้าพเจ้าเสมอก็รู้สึกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เรียกข้าพเจ้ากลับมาเพื่อรับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์นะข้าพเจ้าก็คิดอยู่ ประโยคนึงอยู่เสมอว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพเจ้าแต่พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของข้าพเจ้าจริงๆนะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำเสมอก็คือมอบชีวิตให้กับพระเจ้าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราก็จะ พึ่งพาพระองค์เสมอแล้วก็อยู่ในการดูแลของพระองค์เสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีคริสตจักรที่ดีในการสร้างชีวิตแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในนะคะแม้ร่างกายเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทางที่มันจะสวยงามหรือว่าดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะเพราะว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่จิตใจภายในพระเจ้ากำลังจะสร้างเราจากคริสตจักรของพระองค์แล้วก็จากพี่น้องผู้นำรอบข้างของเราด้วยค่ะข้าพเจ้าอยากหนุนใจด้วยพระวจนะในกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจผู้ที่มาเป็นครั้งแรกและยังไม่ได้ตัดสินใจที่รู้จักกับพระเจ้านะคะก็พระเจ้าทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราได้เสมอในทุกๆวันนะคะขอพี่น้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่านขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะ